สามตัวชี้วัดที่จะเป็นตัวบ่งชี้ว่านักกีฬาคุณตัวคุณเองจะไปถึงเส้นชัยช้าหรือเส้นชัยเร็วขึ้นอยู่กับตัวคุณขึ้นอยู่กับความคิดคุณขึ้นอยู่ความรู้สึกคุณวันนี้ตัวชี้วัดแรกคือข้อที่หนึ่งคุณ ยังมีความรู้สึกว่าอยากเล่นต่อไป อยากทำมันแสดงว่าคุณยังมีความพยายามที่จะเดินไปสู่ความฝันคุณมีความพยายามที่จะไปสู่เป้าหมายของคุณแม้ว่าหนทางมันจะมีเจออุปสรรคบ้างแต่จงมองอุปสรรคเป็นเรื่องที่ท้าทายและเป็นโอกาสที่คุณได้เผชิญมันคุณมีข้อนี้ไหมถ้ามีข้อนี้ตัวชี้วัดแรกคุณไปต่อได้อันที่สองถามหัวใจตัวเองว่าเฮ้ย นั่นคือเป้าหมายของเราไหมคุณมีความมุ่งมั่นหรือเปล่าข้อนี้สำคัญความมุ่งมั่นในไปสู่เป้าหมายนั่นคือคุณยังมีความหวังคุณยังมีความฝันในสิ่งที่คุณจะทำสมมุติว่าคุณยังโฟกัสกับเกมที่อยู่ข้างหน้าคุณหรือเปล่าคุณที่มีใจจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำไหมคุณคิดว่าคุณทำมันได้ดีไหมถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ดีผลลัพธ์มันก็เป็นไปตามที่คุณเชื่อมั่นสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพคนตายแสดงว่าถ้าเกมการแข่งขันกรรมการยังไม่เป่านกหวีดหมดเวลาคุณต้องลุยต่อไปลุยด้วยความมุ่งมั่นลุยด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองในเกมการแข่งขันว่าวันนี้เราเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามการแข่งขันนี้เชื่อไหมความฝันของคุณจะเป็นจริงตัวชี้วัดข้อที่สองของคุณก็จะเป็นจริงเช่นกันข้อสุดท้ายคือข้อที่สามถ้าคุณยังมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่ตัวเองทำหมายความว่าคุณมีความสุขในการฝึกซ้อม คุณอยากที่จะตื่นมาฝึกซ้อมคุณรู้สึกดีที่อยากจะฝึกซ้อมมันและทำมันทุกๆวันด้วยความสุขถ้าคุณยังมีข้อนี้อยู่แสดงว่านั่นคือสิ่งที่คุณรักและคุณพร้อมที่จะไปหาเพื่อที่ใช่ของคุณ ตัวชี้วัดนี้ถือว่ามีความสำคัญมากถามหัวใจตัวเองดูว่าเรามีความสุขไหมเรารักในกีฬาที่เราเล่นไหมถ้าใช่คุณเดินต่อสามตัวชี้วัดนี้จะเป็นตัวที่ทำให้คุณถึงเส้นชัยได้เร็วอย่างแน่นอนใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ